โคมัสสุตอนนี้ที่ร้านจะมีอยู่3คันนะครับมีอยู่3คันนะครับคันสีฟ้าคันสีเหลืองแล้วก็คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ boom arm ยาวดีครับนี่อยู่รอบเดินเบานะครับ เร่งตัวแรงใบมีดยกตัวแรง มาดูความไวเขาหน่อยนะครับ โคมัสสุนี่จะเป็นรถที่ boom arm ยาวนะครับ เนี่ย boom arm ค่อนข้างยาว นะครับยกได้สูงครับ นะครับยกได้สูง นะครับ ขุดลึกต้องมี2เมตรกว่านะครับคันนี้นะครับ ต้องมี2เมตรกว่าเลย สวัสดีครับร้านราชาแมคโครครับรถขุดเก่าญี่ปุ่นนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ 1.5 ตันมีนะครับ 2 ตันมีนะครับโคมัสสุนะครับมีนะครับคันฟ้านี่มีขึ้นกระบะได้มีนะครับ 20-5 มี 10-6 มียันมา2 ตันมีแต่เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูโคมัสสุ PC นะครับ 10-5 ก่อนนะครับ 10-5 คันนี้นะครับ boom arm ยาวสวยนะครับแท็กยางสภาพดีเดี๋ยวลองขับให้ดู นะครับ สตาร์ทติดง่ายดีครับคันนี้แค่ 2,000 ชั่วโมงเองนะครับ 2,000 ชั่วโมงเองนะครับ โคมัสสุตอนนี้ที่ร้านจะมีอยู่3คันนะครับมีอยู่3คันนะครับคันสีฟ้าคันสีเหลืองแล้วก็คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ boom arm ยาวดีครับนี่อยู่รอบเดินเบานะครับ เร่งตัวแรงใบมีดยกตัวแรง มาดูความไวเขาหน่อยนะครับ โคมัสสุนี่จะเป็นรถที่ boom arm ยาวนะครับ เนี่ย boom arm ค่อนข้างยาว นะครับยกได้สูงครับ นะครับยกได้สูง นะครับ ขุดลึกต้องมี2เมตรกว่านะครับคันนี้นะครับต้องมี2เมตรกว่าเลย นะครับ โอเค นะครับ ขับง่ายครับโคมัสสุนะครับขับง่ายๆรุ่นนี้เป็นรุ่นทนมากนะครับเนี่ยฝนตกๆอย่างเงี้ยเนี่ยแนะนำเลยนะครับพวกตระกูลโคมัสสุแบบนี้ครับ ขับง่ายครับ แล้ว boom arm ยาวครับ ขับไปตามมือเลยพวกนี้ไม่กลัวฝนเลยนะครับไปตากแดดตากฝนได้เลยนะครับ ระบบไฟฟ้าไม่มีนะครับเนี่ยติดไฟที่ boom arm ให้แล้วนะครับ ยกตัวแรงสบายนะครับ ยกตัวแรงๆสบายเลย นะครับค่อยๆปล่อยสบาย ความแรงไม่ต้องกลัวนะครับ ปูนแตกเหมือนเดิมนะครับ สามารถสวิงคอได้ครับนะครับซ้ายขวานะครับสวิงคอซ้ายขวาได้ สวิงคอซ้ายขวาได้ นะครับ ตัวเดินนิ่มดีครับนะครับ นะครับ เดินนิ่มดีนะครับแท็กยางสภาพดีอยู่นะครับ นี่ครับ นะครับ นะครับ รถแรงครับรถแรงคันนี้แรงมากนะครับให้ดูใบมีดหน่อยนะครับบูมามสวยนะครับไม่มีร้าวนะครับฟันยังใหม่อยู่เลยนะครับ คันนี้นะครับอยู่แค่ 199,000 บาทนะครับรถประมาณ2ตันกว่านะครับบ่อหุ้มให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องนิดนึงนะครับ ให้ดูเครื่องหน่อย นะครับ เครื่องสวยครับเครื่องโคมัสสุนะเครื่องสวยๆปั๊มแห้งเดิมเลยนะครับ เครื่องสวยมากนะครับ เครื่องสวยมากหม้อน้ำสวยสภาพดีครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ body เป็นเหล็กหมดครับ body เป็นเหล็กหมดนะครับ ทนนะครับไม่กลัวแดดกลัวฝนนะครับเหมาะกับช่วงฝนตกอย่างนี้เลยนะครับช่วงล่างนี่คือพ่นกันสนิมโจตันให้แล้วอย่างดีนะครับเบาะก็หุ้มให้ใหม่นะครับ โอเคครับ 199,000 บาท service ง่ายครับนี่ครับเปลี่ยนสายอะไรก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ซีลกระบอกผมเปลี่ยนให้แล้วน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วน้ำมันตัวเดินเปลี่ยนให้แล้วนะครับ มาจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนะครับหรือใครอยากได้แท็กเหล็กมีคันสีฟ้านะครับใครอยากได้แท็กเหล็กคันสีเหลืองมีนะครับ3คันเลยฝากด้วยครับผม